ชื่อวินครับเป็นคนเชียงใหม่แหละ
ครับผม
ตอนนี้เกิดลอสแอนเจลิสครับ
เออ
ต่างประเทศ
ก็
คุณพ่อคุณแม่ไปเจอกันที่ต่างประเทศ
อ๋อ
เกิดต่างประเทศ อยู่ต่างประเทศถึงเจ็ดขวบ
โอเค
แล้วก็มาเข้าที่มงฟอร์ตจนอายุสิบเจ็ด
อืม
ก็ไปเรียนเมืองนอกอีก ตอนนั้นอยากเป็นนักธุรกิจนี่แหละ
ย้อนกลับไป อยากทำธุรกิจ
ผมรู้สึกว่ามัน cool มากคำว่า cool คืออารมณ์มีมีออฟฟิศ
เออ เออ
มีห้องประชุม มีห้องทำงานส่วนตัวมีเลขานั่งนะเด็กๆอ่ะอยากเป็น
เออ เออเออ
แล้วก็รู้สึกว่าคุณพ่อมีเวลา อยากเป็นนักธุรกิจเท่
เออ
และอยากเป็นธุรกิจที่เท่ๆกว่าพ่อแม่ด้วยนะ
เออ
ไม่อยากเป็นอย่างพ่อแม่พ่อแม่คือเอาตัวเองลงไปทำอะไร
เออ
เป็นไงวันนี้ทำหนักกว่าพ่อแม่อีก
เออ
คือตอนนั้นนะมี passion นะ มี passion ที่อยากจะอยากจะบริหารโรงแรม คืออยากทำเลยแหละคืออยากบริหารนะแต่ทีนี้พอเราเข้ามาบริหารไฟมันแรง
อยากทำเลย อืม เออ
อันนี้ก็ต้องเป็นอย่างนี้ อันนี้เป็นอย่างนี้
เออเออเออเราได้ความรู้จากตรงนั้นมาเอามา
ซึ่ง
ใช้ให้หมดใช่ไหม
เวมัน บริหารอะบริหารเรานักบริหาร
เออเออเออ
แต่แม่ผมเขาก็มีสไตล์ของเขา เขาเป็นคนทำงานแบบขยันอะ
เออ
ขยันอะไรทำเองได้ทำเองให้หมด
อืม
ซึ่งผมเป็นแนวแบบไม่ใช่อ่ะ อะไรที่ให้คนอื่นทำได้
delegate ได้ก็ให้ delegate ไป
ใช่เออ ต้องแบบ ปรากฏว่า ทะเลาะกันพี่ ทะเลาะกันแบบ โรงแรมจะแตกอ่ะ
เออ
แฟนอยากเปิด
ซอยอะ
แฟนอยากเปิด
อ๋อแฟนอยากเปิดอยู่แล้ว
แฟนแฟนแฟนเอามาปุ๊บแล้วแฟนก็รู้สึกว่าเอออยากเปิดร้านอาหารอยากทำร้านข้าวซอย
อืม
อ่า แฟนอยากเปิด แต่ผมก็บอกแฟนว่าเอออยากเปิดเพราะอะไรก็แบบว่าเออเนี่ยอยากหาอาชีพให้กับครอบครัว
อืม อืม
อ่า ผมก็ผมก็พูดชัดนะ ผมก็บอกว่าคือคือผมจะมาอุดหนุนนะ
อืม อืม
เออ แต่ว่าผมจะไม่เป็นเจ้าของร้านนะ
อืม
แล้วแฟนเขาก็เลยถามว่า ว่าแล้วแล้วอะไรที่วินต้องการผมบอกว่าคือถ้าผมทำอะไรผมทำ
อืม
ผมผมขอไปให้สุดอ่ะ
อืม
ก็ในระหว่างนั้นเขาก็ทำน้ำข้าวซอยไป ผมก็เริ่มคิดแล้วว่า เส้นแม่งต้องเส้นสด นะญาติเขาก็ช่วยคิด
อืม
เส้นต้องสด น้ำต้องไม่เหมือนใคร พี่รู้จักราเมงนะ ไม่มีใครเรียกว่า Japanese noodle นะ
อืม
มันเกิดจากวันที่ไปนั่งกิน ซันไมนั่นแหละ
อืม
เฮ้ยมึงขายชามมึงร้อยกว่าบาท
อืม
แพงอะ แต่ผมไม่ได้รู้สึกว่าแพงเลยนะ
อืม
ผมรู้สึกว่ามันสมราคา
อืม
คือราเมงชามหนึ่งแม่ง
ร้อยกว่าบาท
ร้อยหกสิบห้าบาท
อืม
แต่ของเขาอร่อยอะ
ใช่
คืออร่อยจัดอะแล้วแบบดูแล้วแบบใส่ใจอะ ทำ เผา เฮ้ยใส่ใจน้ำแม่งเคี่ยวบอกพี่ผมเคี่ยวเป็นชั่วโมงชั่วโมง
อืม
ใส่ซอสนี่ผมทำมีอายุเท่าโอ้โหแบบ
อืมอืมอืม จุดประกาย
นี่ไง นี่ไงจุดอ่อนของข้าวซอย
เออ
เราไม่ได้ให้คุณค่ามันแบบนั้นไง แล้วเราแม่งไปมาทั่วโลกแล้ว
อืม
วันเนี้ยญี่ปุ่นแม่งทำได้ไงวะ ทั้งโลกอ่ะ แม่งกินซาชิมิอ่ะพี่
อืม
ทั้งโลกแม่งกินราเมงอ่ะ
อืม
คือคนญี่ปุ่นมึงทำอะไรก็ปังเหรอวะ ผมคิดเลย ข้าวซอย ข้าวซอยแม่งต้องเรียกว่าข้าวซอยอ่ะ
อืม
สุดไม่มีเรื่องเงินมาเกี่ยวเลย
อืม
คน ต่างประเทศต้องรู้จักข้าวซอย
อืม
ผมต้องทำให้ข้าวซอยผมอะแม่งไปอยู่จุดนั้นอะ
อืม
ไม่ใช่ข้าวซอยผมสิ ข้าวซอยของเชียงใหม่อะ
อืม อยู่จุดนั้นให้ได้
เออ อันเนี้ย อันเนี้ย อันเนี้ยต้องทำให้ได้เลย
อืม